ชั่วโมงนี้ ยังวิ่ง
เออ เราไร้สาระกันมาหลายเรื่องแล้วเนาะวันนี้ก็มาพูดเรื่องที่มันมีสาระกันบ้างดีกว่า
จะว่าไงอะ
เออดีเหมือนกันอ่ะ
แต่เราว่าเรื่องที่มันมีสาระมันหายากอะ เอ๊ะ
บ้าหนึ่งหน้ากระดาษจะพอเหรอวะ
นั่นดิหนึ่งหน้ากระดาษมันจะพอเหรอสำหรับฉันนะไม่ใช่แก
เออแล้วความดีมันคืออะไรอะอยากรู้จัง
เออนั่นดิอยากรู้เหมือนกันใช้อะไรวะ
ไม้บรรทัดละมั้ง
ไป
ตลก เราเล่นอะแต่เราว่านะ นิยามของความดีแต่ละคนอะมันไม่เหมือนกันหรอก
แล้วของแกเลยวะ
ไม่รู้สิ ก็อยากรู้เหมือนกันว่า
ว่าแกมีนิยามอะไรกัน
ใช่
อืมความดีนิยามของเขานะความดีมันก็คือแบบ ความหวังดีอะเวลาเราจะทำอะไรกับใครจะทำให้ใครสิ่งแรกอะเราก็ต้องให้ความหวังดีกับเขาแล้วสิ่งนั้นอะมันจะเกิดให้เรามีความสุขเอง
ของเรานะเออคือแบบว่าความดีของเราคือแบบไม่เบียดเบียนตัวเองแล้วก็ไม่เบียดเบียนผู้อื่นเออทำไงก็ได้ให้เราอยู่แบบมีความสุขในขณะเดียวกันก็เออช่วยคนอื่นไปด้วย
นิยามความดีสำหรับเราอ่ะมันไม่มีข้อตายตัวอ่ะแต่ความดีสำหรับเราคือสิ่งที่ทำแล้วอ่ะ เรารู้สึกมีความสุข
เลยไม่ต้องเฉย
นิยามความดีของเรานะ มันไม่กำหนดสถานที่ในการแสดงออก ไม่กำหนดเวลา แต่มันกำหนดจิตใจให้ทำความดีว่ะ
โหย เฮ้ยแม่งมีสาระว่ะ
เออใช่ใช่
เพิ่งเห็นสาระวันนี้แหละ
นั่นแหละ
ถูกเพลง